สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอยกดอกนะคะ สนใจ add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าทอยกดอก ลายราชวัตรนะคะทอยกดอกลายราชวัตรมีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะลายเรือไฟนะคะแบบนี้ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลายเรือไฟนะคะมีหน้านางชายครุยหน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเชิงล่างนะคะ ด้านนี้ค่ะ เรือไฟนะคะห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เชิงล่างเชิงเดียวมีหน้านางชายครุยโทนสีธรรมชาติค่ะ สุพรรณหงส์นะคะเรือสุพรรณหงส์ค่ะ เรือสุพรรณหงส์แบบนี้นะคะมีหน้านางชายครุยเป็นผ้าตะโกโทยกดอกค่ะ โทนสีธรรมชาตินะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าเครือหวานโทนสีธรรมชาติค่ะ โทนชมพูหวานๆเลย ห้าตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ สีหวานแบบนี้ ผ้าเครือหวานค่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าเครือหวานนะคะ ดอกชบาค่ะ สีสวย ผ้าเครือหวานค่ะ พื้นต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายมงคลปลาค่ะ ปลาสวยๆ นี่ค่ะ ปลาแบบนี้นะคะ หน้านางค่ะ หน้านางชายครุยนะคะ ปลาตัวใหญ่สวยเลย สนใจทักมาค่ะ ให้ราคาพิเศษ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีดอกบัวด้วยนะคะ ปลา มีดอกไม้แล้วก็ปลานะคะ เหมือนดอกบัว แล้วก็มีนกยูงนะคะ นกยูงกับปลาคู่กันได้นะคะ นกยูง หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ ฟ้าอมเทาค่ะ ออกฟ้าค่ะ ดูไกลๆเหมือนเทานะคะ แต่จริงๆเป็นฟ้านะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นกยูงสวยๆเลยค่ะ สีสวยสดใสนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนขาย ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ